สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิป Ranger ตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับ วันนี้ผมนำบราวน์ตัวตลกมารีวิวล่าสุดให้ดูกันนะครับ ว่าการใช้งานปัจจุบันเป็นยังไงบ้างอ่ะตัวนี้มีหลายคนถามถึงนะครับ ก็เลยนำมารีวิวล่าสุดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องการ Ranger ที่มี skill ป่วนเปลี่ยนร่างอ่าเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับคือการเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับ แน่นอนหลายคนเนี่ยคงอยากได้เจมม่วงกับบอสแสงมากกว่านะครับเพียงแต่ว่ามันเปิดยากอ่า Ranger ธาตุพิเศษนะครับแสงมืดนี่เปิดยากนะครับแถมนานๆมาทีนะ ถ้ามีบราวน์ตัวตลกนะครับอยากได้ตัวป่วนเปลี่ยนร่างเนี่ยใช้ดีนะครับอ่าก็เวลร้อยสี่สิบ Ultra นะครับลีกไม่สูงเนี่ย skill ติดดีอยู่แล้วตามที่ผมบอกนะครับแต่เมื่ออยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยคือ Ranger ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า skill แม้ว่าจะเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่ามันมีการแบ่งชนชั้นอยู่เหมือนกันนะคือมันมีเรื่องของค่าแฝง Ranger ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมีเกียร์แม่นยำ skill หรือว่ามีเพื่อนช่วย buff แม่นยำ skill อันนี้ก็ช่วยได้นะแล้วก็เรื่องของการชนะธาตุอันนี้ก็ยังช่วยนะครับให้ skill ติดดีอยู่อ่ะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยขึ้นลีกสูงนะครับเกมเล่นเองเนี่ยอาจจะติดลดน้อยลงอ่ะปล่อยตัวเยอะๆนะครับใส่เกียร์นะครับแม่นยำ skill ให้เพื่อนนะครับ buff แม่นยำ skill อันนี้ก็ช่วยได้อยู่นะแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ย มันคือบางช่วงติดดีก็ติดดีไปเลยนะบางช่วงติดไม่ดีก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาทดสอบกับบอสแสงนะครับไม่ได้ทดสอบกับเจมม่วงนะเนื่องจากว่ามันอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอ่าตัวนี้นะครับออกมาตั้งแต่มีนาปีหกสองอ่ะตอนนั้นครบรอบห้าปีเกม Line Ranger นะครับก็เรียกได้ว่าออกมาสองปีครึ่งแล้วนะครับ อ่าในส่วนของ status นะครับเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำครับมีพลังเวทโจมตี hyper max เอา hyper max ไปเลยนะก็ล้านหนึ่งนะครับถือว่าเยอะใช้ได้ตัวนี้มี damage skill ที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันด้วยนะอ่าในส่วนของพลังชีวิตนะครับ max นี่ก็เกือบเกือบห้าล้านนะครับ อ่า cooldown Ranger ปกติครับ Ultra เก้า Hyper สิบสามนะครับ max ก็จะหารครึ่งนะครับอ่าแร่ธาตุก็ ก็ถือว่าใช้เยอะนิดนึงนะอ่าก็ใส่เกียร์ลดแร่สักจุดหนึ่งก็ได้นะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill ที่ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะถ้า buff หน้าป้อมนี่จะเจ๋งมากเลยนะครับเพราะว่าเป็น buff สะท้อน damage อ่ะ buff สะท้อนนะครับก็สะท้อนตัวสะท้อนตัวบินได้ถ้าตัวบินยิง damage skill ลงมาเนี่ยสะท้อนได้นะครับในส่วนของ guild raid อ่าก็สะท้อนได้ดีนะครับ guild war ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะอ่ะบางทีสะท้อนเนี่ยช่วยได้ดีนะครับ อ่าเพิ่มพื้นที่การใช้ skill อ่าตัวนี้นะครับเป็น skill ที่เหมือนกับตัวของเอลซ่าครับแต่เอลซ่ามันบวกยี่สิบเปอร์นะครับอันนี้บวกสิบเปอร์ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับอัตราการใช้ skill ด้วยอ่าก็ทำให้ออก skill กันดีมากขึ้นนะครับ skill นี้กว้างสามร้อยจุดนะครับ cooldown skill สิบสองวิ ส่วน skill สองนะครับ Ultra นะครับ damage สามสิบเท่า hyper สี่สิบเท่าอันนี้หลายคนถามเข้ามาว่าใช้ร่างไหนดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมแนะนำเป็น ultra อ่าไม่ต้องเอา damage อะไรหนักอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ultra เนี่ยมันจะเปลี่ยนสภาพศัตรูนานกว่าคือเปลี่ยนร่างนานกว่านะ ultra สิบสอง วินะครับ hyper เก้า วิแต่ถ้าเกิดใครบ้าพลังนะครับอยากได้ damage สี่สิบ เท่าทำเป็น hyper ก็ไม่ว่ากันนะแล้วก็ใส่เกียร์ไม้คทานะครับมันจะได้ปล่อยตัวไวขึ้นอ่าแต่ผมเนี่ยใช้ ultra ดีกว่านะครับอ่าเน้นเปลี่ยนร่างนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นคือการเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับก่อนหน้านี้นะครับนานแล้วนะเวลาเปลี่ยนสภาพนะครับ Ranger ที่มีความสามารถ Last Attack นะครับก็จะทำให้เป็นใบ้ไปเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมแก้ไปแล้วนะอาจจะมี bug ติดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ skill สองนะครับก็กว้างถึงสามร้อยห้าสิบจุดนะ cooldown skill ไม่ปกตินะครับ ultra นี่สิบสามวิเลยนะเออ hyper นี่สิบวินะครับถือว่า cooldown skill นะครับตัวนี้เนี่ย skill สองค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ใช้ ultra เน้นปล่อยตัวก็ได้อ่าก็อาจจะช่วยได้อยู่เหมือนกันนะหรือใช้ hyper ก็ไม่ว่ากันตามที่บอกนะครับการใส่เกียร์เนี่ยใส่ได้สองรูปแบบนะครับบางคนอาจจะเน้นป่วนอย่างเดียวนะถ้าป่วนอย่างเดียวเนี่ยก็คอนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะครับถือว่าเป็นทางประยุกต์นะครับถ้าต้องการเอา damage ด้วยหลีกไม่สูงนี่ถือว่า damage หนักเลยนะครับใช้เป็นไม้คทาเกียรติยศก็ได้ถ้าต้องการปล่อยตัวไวนะครับหรือคทามนต์ดำก็ได้นะครับช่องกลางนะครับถ้าจะประยุกต์ก็เป็นรองเท้าก็ได้นะหรือว่าใส่เป็นเกียร์ป้องกันดีสุดครับช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill แล้วก็หลบ skill นะครับเอาวันนี้เกียร์ผมดีนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันให้ดูนะครับ ที่ stage หลักนะครับว่า skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม Ranger ที่ก็ใช้งานดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ปั้น max ครับยกเว้นว่ากบล้นเหลือเกินนะอ่าถ้าเกิดกบล้นเหลือเกินอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่าเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอขึ้นลีกสูงไปเนี่ยจะเริ่มใช้งานยากขึ้นอยู่เหมือนกันอ่าเดี๋ยววันนี้ทดสอบครับในลีกอ่า Master นะครับนี่เปลี่ยนร่างนะครับ อ่าความหนักหน่วงก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใส่เกียร์ไป เล็กน้อยนะครับ อ่าก็ถือว่าพอได้อยู่นะลีกไม่สูงนี่คือ damage ก็หวังผลได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวลร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่าใช้ ultra แล้วก็เน้นป่วนก็ได้นะอ่านี่แล้วแต่ความชอบนะครับนี่คือเปลี่ยนร่างครับค่อนข้างจะโหดมาก อ่าการทดสอบในเซตหลักอย่างที่บอกนะครับว่า skill ติดดีแน่นอนหายห่วงนะของจริงนะครับต้องเจอกับ Ranger ตัวโหดนะครับแล้วก็ลีกโหดอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกับ บอสแสงนะครับอ่าเสียดายนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการปั้น max นะครับตัวบราวน์ตลกใน ไอ ดี อื่นนะคือใช้แบบว่าเวลร้อยสี่สิบหมดเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคงได้ทดสอบกับตัว เต็มม่วงนะครับอ่ะมาดูกันครับเจอกับบอสแสงนะครับอันนี้เน้นที่เน้นที่การเปลี่ยนร่างอย่างเดียวนะสาเหตุเพราะว่าบราวน์ตัวตลกเนี่ย อ่าเขามี damage skill ด้วยนะครับ อันนี้มาถึงโดนเลยครับ นี่อ่ะมาต้องดูไปเรื่อยๆครับเป็นไหวพริบทั้งคู่นะครับฉะนั้นเนี่ยโดนขีปนาวุธเนี่ยอาจจะมี ตายกันได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าคือ Ranger นะครับต้องดูนะครับว่า skill ที่ต้องการเนี่ยอยู่ skill ไหนอย่างเราตัวตลกเนี่ยอยู่ใน skill สองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอ่าสลับนะครับ อ่าเป็น ultra นะครับ หรือ hyper ก็ได้นะตามชอบนะครับนี่ครับอย่างที่บอกนะครับว่า Ranger นะครับค่อนข้างจะมีชนชั้นอยู่เหมือนกันนะ คือมันจะติดดีไม่เท่ากันนะครับ Ranger ยิ่งเก่าเนี่ยก็อาจจะมีการปรับ nerf นะครับให้มันติดลดน้อยลงนะแต่มันยังดีนะครับคือเป็นกลุ่ม Ranger ที่เก่งมาตั้งแต่แรก อ่าบน top ตำนานเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยออกมาพักแรกเนี่ยไม่ใช้กันนะแต่พอออกมาสักพักหนึ่งนะครับอ่าก็ใช้กันค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าสุดท้ายก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ Ranger ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับตามที่บอกครับว่าถ้าไปเทียบกับเจมม่วงหรือบอสแสงเนี่ยเทียบไม่ได้เทียบไม่ได้มันพิเศษมากนะครับ อ่าแต่ว่าเวลเนี่ยมันมีผลอ่าสมมุติว่าเราเป็นตัว max ไปเจอเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอันนี้ได้อยู่นะแต่นี้พอ max เจอ max ครับก็เห็นผลเลยนะครับแม้ว่าบราวตัวตลกจะปล่อยตัวได้ไวกว่านะ อันนี้ครับอ่าให้ดูกันนะครับแม้ว่าจะมี damage นะครับแต่ว่าโอ้โหฝั่งเกียร์ของ อ่าบอสแสงผมเนี่ยก็ถือว่าใส่เกียร์ ค่อนข้างจะเน้นหลบเน้นต้านนะครับอ่ะดูกันประมาณนี้นะก็ถือว่าตามนี้นะครับ คือ Ranger นะครับมันมีนะครับเรื่องของ ชนชั้นกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเป็นทีมดีกว่านะครับ อันนี้คือชัดเจนนะว่าถ้าเกิดเลือกได้นะครับก็คงต้องเป็นเจมม่วงนะครับกับบอสแสงอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบกับทีมนี้โอ้โหผมเจอรอดไหมเนี่ยอ่ะผมเอาเจมม่วงออกนะครับเพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าเฮ้ยไม่มีเจมม่วงเนี่ยทีมผมจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าผมก็ถือว่าใช้เจมม่วงแบกเยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะครับถ้าปล่อยตัวออกมาเยอะๆอ่าว่ามันจะช่วยเปลี่ยนร่างได้ดีแค่ไหนนะครับ โอ้แต่ว่าพี่ก็โอ้นี่เปลี่ยนครับเปลี่ยนอยู่นะครับคือฝั่งตรงข้ามนะครับก็เน้นไปที่ตัวของเอลิสนะครับแล้วก็โดรอนโจนะครับคือเป็นธาตุไฟอ่ะแบบนี้เนี่ยก็จะติดได้ดีนะครับ อ่าส่วน buff แม่นยำ skill โอ้ไม่มีเลย <laughs> ถอดออกหมดเลยนะครับอลิสติกิก็ถอดนะครับไม่ใช่ไม่เก่งนะ อ่า Ranger เนี่ยเวลาเห็นบน top ตำนานนะครับหรือว่าเห็นผมเปลี่ยนทีมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวนั้นไม่เก่งนะคือผมก็เปลี่ยนไปตามชอบนะครับคือทีมเนี่ยมันมีตัวเยอะนะซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับอุ้ยเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันเอาดิเอาดิเออ นี่ได้อยู่ <laughs> ฮ่ามามาอ่ะแต่เจมม่วงก็อย่างที่เห็นนะบทมันจะพรึบคือพรึบเลยนะครับแถมมีการข้ามหลังด้วยนะครับทั้งบอสแสงนะครับกับเจมม่วงนะครับเวลาเปลี่ยนร่างทีเนี่ยมันข้ามนะครับข้ามค่อนข้างจะลึกมากนะครับ พี วี พี นี้ก็ สุดจอได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าดูครับโอ้โหได้นะ ได้ครับคือด้วยความที่ว่า องค์ประกอบทีมมันดีอยู่แล้วนะครับการจับ Ranger พวกนี้นะครับมาช่วยเสริมเนี่ยอ่ามันก็ ก็ได้นะ Ranger ต้องแยกประเภทด้วยนะครับเป็นตัวแบบแบกทีมนะครับกับตัวเสริมทีมอ่ะคือบางตัวเนี่ยอ่ามาใช้กับทีมที่แบบโหดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้ดียิ่งขึ้นนะครับโอ้โหเอออันนี้เห็นผลอยู่เหมือนกันนะ อ่า Ultra นะครับเน้นเปลี่ยนร่างยาวนานนะครับ Hyper นะครับก็บ้าพลังนะครับแต่ damage มันก็ไม่ได้หนักมากนักนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทีมนี้อ่าเขาใช้ Ranger ตัวเก่าอยู่เหมือนกันแต่ว่า ธาตุเราแพ้นะ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> เมื่อกี้นี่มาถึงก็พึบพับพึบพับอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาดูกันครับ อาบราไฟนะครับเป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ตัวของอ่าซัลลี่หมักลุกนะครับก็เป็นธาตุไฟอ่ะแบบนี้น่าจะเปลี่ยนร่างกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ฮิมาวริด้วยอ่ะมา ฮิมาวรินี่ต้องโดนหนักๆหน่อยนะ อ่ะมีโดนไปบ้างนะครับนี่มีโดนมีโดนเออ นี่หวังผลครับหวังผลชนะธาตุเป็นหลักนะครับ เพราะว่า Master เนี่ยถือว่าอยู่ในลีกที่แบบว่าก็สูงขึ้นแล้วนะ อ่า Ranger นะครับอาจจะแบบ skill นะครับ ต้องตัวที่เจ๋งจริงอ่ะเราจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่ออยู่ลีกสูงเนี่ยเขาก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ อ่าเริ่มจะเงียบๆแล้วนะเมื่อเจอ Ranger นะครับธาตุเสมอกับธาตุแพ้เนี่ย อ่ะเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับอ่าแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น ฮิมาวริโดนนะครับ อ่าดูหน่อยครับมาอยู่ไหมอันนี้อยู่เพียบนะ นี่อยู่เพียบนะครับสำหรับตัวของบราวน์ตัวตลก โอ้โหอันนี้ก็อ่ะผมอัดคลิปเอาไว้เป็นตอนกลางคืนวันพุธนะครับซึ่งบอทเนี่ยก็เริ่มจะแข็งแกร่งแล้วนะเออบอทเริ่มจะแข็งแกร่งแล้วนะครับแต่ก็ถือว่า ดีอยู่นะเออทีมผมมีตัวแบบ buff แม่นยำ skill ไว้เนี่ยตอนนี้ เออเหมือนจะไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีนะครับปกติเนี่ยผมใช้เจม่วง buff แม่นยำ skill นะครับแล้วก็อลิสติกิ อ่าแต่นี้ไม่ได้ใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูนิดนึง เออก็ติดได้อยู่นะเออในจังหวะที่ศัตรูอ่อนแอนะครับคือเรื่องของค่าแฝง Ranger ด้วยนะครับประกอบกับเกียร์ด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเขาใส่เกียร์หลบเยอะๆนะครับอ่าก็ค่อนข้างจะมีผลนะครับ ส่วนต้าน skill เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันมาต้านให้ลดให้แบบ skill เนี่ยระยะเวลา skill ลดน้อยลงไม่ใช่นะครับค่าต้าน skill เนี่ยเอาไว้หักล้าง damage นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะ อ่าทีมนี้เอาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โหนี่มาหมดเลยอ่ะมาเล่นกันรอบสุดท้ายนะครับที่รอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า จะสู้ได้ไหมนะครับโอ้อันนี้คือมาหมดเลยนะครับทั้ง เต็มมืดนะครับบอสแสงนะครับ อ่าแต่ว่าศัตรูเขาก็มี ธาตุไฟอยู่นะครับอ่ะขอเน้นไปเปลี่ยนร่างธาตุไฟแล้วกันนะ อ่าถ้าผมมีเจมม่วงเนี่ยมันจะดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันแบบโอ้เปลี่ยนร่างทีคือค่อนข้างจะพรึบเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ ผสมกันแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวลองตี พี วี อีกสักสองโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะรอบนี้เปลี่ยนเยอะอยู่ เออเปลี่ยนเยอะอยู่นะอ่าแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวที่โดนเปลี่ยนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าไปโดนตัวอะไรบ้างนะครับ โอ้โหวันนี้บราวตัวตลกไปโดนตัวอะไรมาอ่าวันนี้ก็ฟันธงกันง่ายๆนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าใช้ดีอยู่นะ อ่าเปลี่ยนร่างเนี่ยมันจะช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยก่อร่างสร้างกลุ่มได้ดีนะครับแล้วก็หยุดยั้งศัตรูอ่ะ คือพอศัตรูโดนเปลี่ยนร่างนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเป็นบั๊กเลยนะครับที่ทำให้ความสามารถ Last Attack เนี่ยมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนทีมให้ดูเล่นกันอีกสัก สองสามตาดูแล้วกันนะ อ่าเอาเจมม่วงไปไว้ทีมสองแล้วกันนะ เจมม่วงอ่ะมานะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับทีมผมไม่มี buff แม่นยำ skill นะครับ อันนี้เป็น buff สะท้อนฮิวเลื่อนครับ อันนี้เป็นลำนำเย้ายวนนะครับ ไม่มีแม่นยำ skill นะ อ่าแม่นยำ skill นี่เป็นตัวของเจมม่วงนะครับอ่าเจมม่วงนี่มีนะครับนี่ buff แม่นยำของทักษะนะครับอ่าตัวนี้ก็ไม่มีนะ อ่าอันนี้ก็ไม่มีนะครับ อ่าตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ คือต้องเช็คนิดนึงบางทีเนี่ยผมก็มีหลงหลงลืมลืมไปบ้างแหละนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับเป็น damage ทะลุแล้วก็กระเด็นนะครับอันนี้เป็นทาง buff นะครับอ่ะสรุปไม่มีนะแต่ติดดีเออติดดีอยู่นะครับ อ่ะเล่นกันสักสองรอบแล้วกันนะ ไปตีทีมที่ไม่มีตัว บินก่อนเลยนะครับ โอเคมาทีมนี้อ่ะมาเจอม่วงชนกันอีกแล้วนะครับ เออดีอยู่เหมือนกันนะคือผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับเจอกับทีมที่มีตัวบินนะคือเราชอบทางภาคพื้นมากกว่านะครับ คือเราอยากจะแบบเล่นบู๊กันมันๆอ่ะแล้วก็วัดกันที่ skill ความสามารถนะครับอ่าดูว่าแบบว่าตัวไหนใช้ดีนะครับคือบางทีบินมาเนี่ยการบินเราอาจจะแบบโดนยิงตายนะครับโดน skill ใบ้นะครับ อ่าหรือว่าแบบเกียร์ยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะแบบว่าต้องมาภาวะพะวงนะครับดูนะครับว่าโหพอมีสองตัวปุ๊บเนี่ยโอ้โหบันเทิงอีกแล้วนะ เนี่ยคือผมจะชอบเล่นทางป่วนนะครับอ่ะถ้าเป็นก่อนหน้านี้สักหลายๆเดือนเนี่ยก็จะมีทนายนะครับมาร่วมแจมกันอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งนะครับในส่วนของ stage หลักนะครับระดับยากนะครับ อ่าสามารถที่จะไปเปลี่ยนร่างได้อยู่ช่วงด่านแรกๆนะถ้าเป็นด่านหลังๆเนี่ยอาจจะแบบต้องปล่อยตัวเยอะนิดนึงนะครับ โอ้โหเปลี่ยนเยอะอยู่นะครับนี่พอได้เจอม่วง buff แม่นยำ skill มา เสริมแกร่งอีกตัวหนึ่งนะครับค่อนข้างจะ เห็นผลอยู่เหมือนกันนะ อ่ะแต่ดูครับนี่ดูนะไอตัวหน้าป้อมฝั่งศัตรูเห็นไหมเนี่ยแล้วเจมม่วงเราเนี่ยโอ้โหอยู่แบบข้างแทบข้างหลังสุดเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนร่างทีนะครับเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงนี้แหละที่อ่าเจมม่วงบอสแสงครับมันเป็นพวกประเภทลืมธาตุครับจริงๆก็ไม่ได้ลืมธาตุแหละเจอธาตุปกติมันก็จะเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งกันหมดนะอ่าแสงมืดเจอธาตุปกติอัตราจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหมดนะครับแต่ว่ามันติดดีหมดเลยอ่ะคือทุกธาตุอ่ะแบบเนี้ยมันจะติดดีหมดเลยนะครับ คือตัวไหนที่แบบว่าค่าแฝงอ่อนแอนิดนึงนะครับหรือว่าเกียร์หลบไม่ค่อยเยอะเนี่ย มีผลครับแต่โดนค่อนข้างโอ้โหเบาตลกฟาดไปนู่นเลยครับ โอ้โหไอ้สนุกอยู่เหมือนกันนะการนำ Ranger ตัวเก่าๆบางตัวนะครับมาเล่นนะ อาแต่อย่างของผมเนี่ยถามว่าทำไม ไอ ดี รอง ไอ ดี อื่นไม่ได้มีการปั้น max นะครับคือผมเนี่ยก็จะ save save กบเอาไว้บ้างเพราะว่าผมเน้นรีวิวนะครับก็เลยต้องการที่จะเก็บเอาไว้ปั้นนะครับในส่วนของ Ranger ตัวใหม่ๆก็จะเน้นไปที่โคโรโบ Ranger เป็นหลักนะครับถ้าเป็นตัวปกติอย่างเดือนหน้าเนี่ยเป็นรอบของ Ranger ตัวปกตินะครับแล้วก็เป็นรอบของแสงมืดใหม่แสงมืดใหม่ก็จะเป็นธีมฮาโลวีนนะครับ อันนี้มีตัวบินไว้เล่นนะก็จะเก็บไว้ปั้น max นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีตัวเก่งเนี่ยแน่นอนนะครับว่าต้องปั้นมาทดสอบมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโอ้โหอันนี้ขบวนการไฟนี่มากี่ตัวเนี่ยห้าตัว อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะทิ้งท้ายกันที่ทีมนี้นะ โอ้โหเล่นมาหลายตานี่แบบว่าติดพึบพับเลยนะครับรอบนี้เจอไฟเยอะอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ติดให้มารู้ไปนะครับอ่ะห้าตัวเนี่ยน่าจะโดนกันเยอะนะอ่ะแต่นัตสึถือว่าเป็นกลุ่ม Ranger ตัวใหม่นะครับ อ่ะกลุ่ม Ranger ตัวใหม่เนี่ยก็จะนี่โดนเลยกำลังจะบอกว่าเฮ้ยกลุ่ม Ranger ตัวใหม่เนี่ยมันน่าจะแบบหลบดีนะครับโดนเลยครับมาถึงนัตสึโดนเลยครับโอ้โห อ่าตรงนี้นิดนึงนะคือน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาเล่นกันเพราะโคโรโบ Ranger นะครับก็มักจะมีนะครับอ่าตัวรักตัวโปรดนะครับตัวในใจนะครับปรากฏว่า อาจจะไปเจอแพ้ธาตุแล้วก็บ่นเข้ามาอย่างสมมุติว่าแบบโอ้พี่เนี่ยผมอุตส่าห์ปั้นนัตสึ max โอ้โหกบแบบอุตส่าห์เอาจากตัวเกมแจกมาปั้น max ไปนะครับไปโดนครับซารีป้อมบึ้มนะครับแลบลิ้นพือพับตกลำทีกระจุยกระจายนะครับอันนั้นคือแพ้ทางธาตุนะ อ่าแล้วก็ซารีป้อมบึ้มมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่ามันยืนไกลนะครับคริก็หนักนะครับแล้วก็มันยิงไวด้วยแหละ นะครับยิ่งชนะทางธาตุก็จะแบบว่าหนักเป็นพิเศษนะครับโอ้โหรอบนี้คือสบายเลยนะครับ อ่ะฉะนั้นนะครับน้องๆเนี่ยจะใช้ Ranger ตัวไหนนะครับคือดูศัตรูด้วยมันมีเรื่องของการแพ้ทางธาตุนะครับ อ่ายิ่งเราใช้ Ranger นะครับไปชนะทางธาตุเนี่ยก็จะได้เปรียบเขานิดนึงนะครับ skill ก็จะติดดีนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะอ่าเห็นชัดแล้วนะครับก็ อ่าเป็นตัวที่ยังอยู่ในกลุ่ม skill ผันผวนนะบางช่วงติดดีก็ติดดีนะครับอ่ะซึ่งผมทำคลิปถือว่าอยู่ในช่วงติดดีนะก็จะติดดีนะครับอ่ะฉะนั้นตัวนี้ใช้ดีนะครับถ้าจะปั้น max เนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบและกันส่วนตัวผมมองว่า Ultra เวล หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยแหละก็ใช้ดีแล้วนะเพราะว่า การเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเนี่ยติด สิบสอง วิครับใช้เวลเท่าไหร่ก็ติด สิบสอง วิอยู่นะครับในร่าง Ultra นะครับก็เน้นเป็นทางป่วนไปนะแล้ว damage ก็อาศัยจากตัวอื่นก็ได้นะครับเกียร์ก็อย่างที่บอกนะถ้าเน้นเปลี่ยนร่างเดียวก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะครับอยากมี damage ก็อาจจะไม้คทาเกียรติยศนะครับหรือว่าคาถามนต์ดำบางคนเล่นใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้เนี่ยค่อยๆไปอ่านชื่อเกียร์แล้วกันนะค่อยๆศึกษากันไปทีละนิดนะครับเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ